ท่านพ่อมาแล้วของจริงนะครับผมท่านพ่อผมบอกไม่มีใครนะครับอ่ะก็ ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยอย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่แหลมสิงห์ช็อปรับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับชาว FIFA Mobile ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับหรือว่าค่ำคืนนี้นะครับเป็นคืน นะครับตี 2นะของวันพุธนะครับหรือว่าเช้าวันพฤหัส2 นาฬิกาของวันพฤหัสนะครับส่วนคืนนี้นะครับตี 2วันพฤหัสนะตี 2วันพฤหัสนะครับหรือว่าเช้าวันศุกร์นะครับก็3ตำนานที่จะเข้าก็นี่ครับผม นะผมต้องบอกเลยว่า จะเป็นครั้ง ที่ คนเติมเยอะ ที่สุดนะครับเยอะ มากๆเพราะว่าเพื่อล่ากุลิตนะครับ แล้วราคากุลิตจะอยู่เท่าไหร่ราคาโยนครับจะอยู่เท่าไหร่ส่วนคาฟูไม่ต้องพูดถึงครับ60ล้านหรือ57ล้านยอดเขียว99บวกแน่ๆนะครับวันนี้เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับผมสำหรับ3ตำนานที่จะเข้าค่ำคืนนี้นะครับก็ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหมีแต่ตัวที่ เอาง่ายๆว่าผมโละทีมผมแล้วอ่ะตอนนี้ผมโละผมขายเดอะบอยเอ็มบัปเป้มุลเลอร์แล้วนะครับก็คือผมจะรอซื้อโยนครับแล้วก็ลุกกุลิตครับ2ตัวนะครับผมหรือว่าถ้าผมอาจจะมีเติมเปิดสุ่มถ้าผมสุ่มได้ก็เป็นโชคดีของผมไปนะครับนะก็ ที่เข้ามานะครับผมก็นี่เลยครับผมกองหน้า ST นะครับโยฮันครับก็ผมนักเตะเทวดานะครับผมโยฮันครับนะครับผมตำนานเนเธอร์แลนด์ครับผมเรา over 112นะครับ ตัวต่อไมดี้ครับผมก็ตัวที่เก่งไม่ตก meta มาตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดแรกๆนะครับหรือว่ากิจ TOTY กิจแรกที่เติมเอาลุดกุลิต 100,000 บาทนะครับตัวนั้นนะตัว over 99 100,000 บาทนะครับแล้วยังมีคนใช้กันอยู่ใน rank ทุกวันนี้นะครับเอาง่ายๆว่ากุลิต111เข้ามาแน่นอนครับทุกทีมมีกุลิตหมดทุกทีมครับไม่ว่าจะเป็น top rank หรืออะไรก็ตามมีแน่นอนอันนี้คือผม confirm ครับ1ถึง250คุณเปิดได้ดูคุณรอเปิดดูได้เลยครับว่ารุดกุลิตอ่ะมีแทบทุกทีมครับมีแบบ ประมาณ 90% ของในหน้า top rank นะครับมีกุลิตทุกคนแน่นะครับนะ ก็การเข้ามาของครั้งนี้จะส่งผลอะไรบ้างต่อกลไกการตลาดหรือไม่ ผมจะวิเคราะห์กันให้นะครับนะอ่ะมาเลยครับผมมาอยู่ในส่วนของในเกมนะ ในเกม จะมีผลกระทบอะไรไหมนะครับตัวที่มีผลกระทบแน่ๆเดอะบอยทองครับ เดอะบอยทองนะครับอันนี้มีผลกระทบแน่นะครับแต่อาจจะไม่ได้กระทบมากแต่ทำให้ราคาลงนะครับอันนี้ลงแน่นอนนะครับสำหรับเควินเดอะบอยนะครับแล้วก็แดนกลางตัวอื่นนะครับซึ่งลุกกุลิตมาเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ200ล้าน คนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมตัวหนึ่งอย่างการินชามุลเลอร์หรือว่าบาร์เทนเนี่ย ราคามันอยู่แค่100ต้นๆเองนะครับนะ ผมว่าลูกุลิตแบบน่าจะประมาณ150บวกบวกนะครับ150บวกบวกเพราะว่า1เป็นตัวที่เอาง่ายๆก็กลางที่ ถ้าเทียบเล่นในเกมนะครับฟีฟ่านะคือมันเป็นกลางที่เก่งที่สุดแล้วนะครับที่สุดแล้วจริงๆนะครับเนี่ยผมไปดูตัว over 99เนี่ยครับขนาด over 99ดูคุณดูความเร็วคุณดูคือ ค่าสมรรถภาพหรือว่าคุณสมบัติของมันต่างๆอ่ะมันสมดุลไปทุกอย่างนะครับประมาณนั้นนะครับคือเนี่ยความเร็วก็สมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็น speed ต้นหรือว่า speed ปกตินะครับการจบสกอร์หรือว่าการยืนตำแหน่งนะครับการส่งบอลคือทุกอย่างมันดีไปหมดนะครับของลูกุลิตนะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือได้ความตัวใหญ่ความแข็งแกร่งนะครับค่ากระโดดนะครับความก้าวร้าวคือมันเป็นตัวที่สามารถเล่นได้ทั้งหน้า CAM หรือว่าคุณจับมาเล่น CDM ก็ได้นะครับคือมันหลากหลายมากสำหรับลูกุลิตแล้วซึ่งมันมากับส่วนสูงขนาดนี้ครับส่วนสูง191น้ำหนัก88แล้วคุณดูความเร็วมาขนาดนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับโคตรเก่งเลยครับผมคือเข้ามานี่ ทุกคนต้องมีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง10หลอดนะครับซ้าย5ขวา5ด้วยนะครับ power header ก็มีนะครับผมนะ speed dribbler ก็มีอีกนะครับคือมันครบจริงๆนะครับสำหรับลุดกุลิตคือมันไม่มีตัวไหนที่เทียบแล้วนะครับตัวอย่างที่ผมบอกว่าตัวไหนที่ข้ามได้คือมีโซกราเตสครับโซกราเตสแล้วก็ถ้าสมมติว่ามิลินโควิกซาวิกได้เป็นตัว112อะไรงั้นอ่ะอันนั้นอาจจะเทียบได้นะแต่ตอนนี้มิลินโควิกซาวิกมันก็ยังอยู่ประมาณ105 106อะไรอย่างนี้ครับมันไม่มีตัวไหนที่เทียบติดมันได้จริงๆครับสำหรับกุลิตนะครับก็มีแต่ตัวเขาเท่านั้นถึงจะฆ่าตัวเขาได้นะครับนะประมาณนั้นนะครับสำหรับลูกุลิตที่จะเข้ามาผม กล้าพูดได้เลยว่า ราคาลูกุลิต 150M บวกบวกบวกครับนะอาจจะไปถึง200ล้านเลยก็ได้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับโยนครับ112โยนครับ ถ้าใครที่ดูผมมาตลอดนะคุณจะเคยเห็นผมใช้โยนครับตัว over 100อ่ะ แล้วผมใช้มานานมากนะครับแต่ตอนนั้นมันเป็นตำแหน่ง CM นะครับ แต่สมัยก่อนตอนโยนครับเข้าแรกๆอ่ะ ช่วงสมัยสายพานเวียดนามที่พวกผมรวมกลุ่มกันอยู่นะครับนะยังแบบพูดคุยกันเยอะอยู่ช่วงนั้นน่ะมีการได้เอาไปโยนครับไป test เล่นเป็นหน้าเป้านะครับซึ่งผมก็เอาไปเล่นผมบอกเลยว่าโคตรเก่งโคตร god คือมันเป็นตัวที่ผิวนะครับผิว ล้มยากนะครับมันผอมนะมันจะเป็นแนวโดอ้วนแต่ผอมกว่าโดอ้วนนะครับคือผอมกว่าโดอ้วนแล้ว ผอมกว่ามาได้อะไรบ้างอ่ะค่าความคล่องตัวค่าสมดุลนะครับความผิวก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ก็ผิวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับโยนครับเนาะเรื่องความเร็วการจบสกอร์คุณไม่ต้องพูดถึงครับแต่ข้อเสียเปิดโขกครับการเปิดโขกอาจจะทำได้ไม่ดีแต่ว่า คือสำหรับผมอะผมไม่ได้เป็นคนเล่นเปิดโขกอยู่แล้ว ผมจะเล่นต่อบอลเป็นส่วนมากแล้วใช้ความพลิ้วของนักเตะ ในการเข้าจบสกอร์อะไรอย่างนี้ครับผมก็อาจจะดีในส่วนของผม แต่ว่าถ้าใครที่ใช้เปิดโขกคุณก็อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับ แต่สำหรับผมผมบอกเลยว่าโยนครับคือตัวที่ผมต้องมีนะครับ แล้วผมเตรียมเงินไว้ประมาณ 500M นะครับ 500M ที่จะสู่ขอลูกกุลิตแล้วก็โยนครับนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าภาวนาให้มันพอนะครับ ประมาณนั้นสำหรับ ลูกกุลิตแล้วก็โยนครับนะครับ เพราะว่าโยนครับเนี่ยอ่ะผมให้ดู stat ก็ได้ นะครับ stat โยนครับนะครับผมนี่ครับตัว101เนี่ยเราเอาตัวนี้นะเพราะว่า AI มันเก่งนะครับ9หลอดนะซ้าย5ขวา5 5ดาวนะครับ แล้วดูนี่ครับ คือความคล่องตัวความพลิ้วมันเยอะนะครับสำหรับ โยนครับนะมันเก่งมากๆครับมันเก่งแบบไม่รู้จะเก่งยังไงแล้วนะครับ แล้วก็ work rate มันไม่ลงต่ำคือมันเป็นตัวที่ อย่างที่ผมบอกว่าซีดานน่ะถ้าใครถามผมซีดานกับโยนครับตัวไหนดีกว่ากัน ผมจะบอกว่าโยนครับดีกว่าเสมอ เพราะว่าซีดานน่ะมันลงต่ำนะครับมันลงต่ำมันลงไปช่วยเกมรับเยอะ และทีเนี้ยจังหวะสวนขึ้นไม่ทันบ้าง เหนื่อยเร็วบ้างนะครับ แต่โยนครับเนี่ยไม่ค่อยลงต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า work rate สูงต่ำด้วยนะครับ แล้วได้เป็นหน้าเป้าอีก ผมบอกเลยว่าสุดๆครับนะครับ แบบสุดๆจริง ๆ นะครับสำหรับโยนครับ ก็ต้องมีในทีมผมแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เนี่ยครับปล่อยออกไปหมดแล้วนะครับนี่ มุลเลอร์เอ็มบัปเป้เดอะบอยนะครับ ก็ไม่รู้จะพอไหมถ้าไม่พอก็น่าจะมีการเติมเพิ่มอีกนะครับนะเพราะว่าผมต้องมีจริงๆนะครับ2ตัวนี้ต้องมีจริงๆนะครับ ไม่มีไม่ได้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคาฟูนะครับคาฟู ในส่วนของคาฟูเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คือตัวเนี้ย 57M คุณได้เล่นแน่นอนครับ มันจะเขียวเร็วมาก เอ้ย มันจะฟ้าเร็วมาก ฟ้าเร็วขนาดไหนก็ ผมว่า วันแรกที่เข้ามาเลยนะ คาฟูอ่ะ เข้ามาปุ๊บ มันจะ 999 แน่นอน คือคาฟู 999 แน่นอนครับ คุณรอ ถ้าใครรอเล่นคาฟูนะครับ คือคุณรอซื้อได้เลยในราคา 57 ล้าน อันนี้ผม confirm 100%นะครับ ส่วนลูกกุลิตก็จะมีหลุดๆมาบ้างนะครับนะ เพราะว่าส่วนมากคนถ้าคนเปิดได้หรือว่าคนซื้ออ่ะ คนเปิดไม่ได้หรือว่าอาจสายอย่างเช่นผมเนี่ยอ่ะผมก็เปรียบเสมือน ถ้าณปัจจุบันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เติมเยอะเนาะก็เอาเสมือนสายฟรีที่มีบุญเก่าเยอะนะครับ ที่ตอนทำบอลโลกแล้วทำกิจแล้วมีเงินเก็บเยอะนะครับ ก็เหมือนอาศัยบุญเก่าของตัวเองเนี่ยอย่างผมก็จะรอเอาเงินซื้อลูกกุลิตเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะเอาเงินซื้อลูกกุลิตสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นคนที่เติมนะครับ คนที่เติมเอามาขายให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นน่ะคนเติมส่วนมากอ่ะถ้าเขาเปิดได้2ตัวเขาถึงจะขายถูกไหมถ้าเขาเปิดได้ตัวเดียว ผมว่าแน่นอน 100%เลยครับลูกกุลิตเข้าทีมเขาแน่นอนครับเขาจะไม่ค่อยลงมาขายกันหรอกนะอาจจะเป็นช่วงแรกที่เอามาขายเพื่อให้ราคามันสูง เพราะว่าตอนชั่วโมงแรกๆอ่ะคนมันจะดักกันเยอะแล้วราคามันจะสูงนะครับนะส่วนโยนครับก็ rate มันออกยากอยู่แล้วนะครับ ราคาตัวนี้ก็ ถามว่ารอได้ไหม300 300กว่า M รอได้ 350M ประมาณนั้นนะครับสำหรับโยนครับเนาะก็ สำหรับผมเป็นตัวที่ดีและดีมากๆไม่รู้จะ ถ้าใครที่ ไม่เป็นสายเติมหรือว่าใครที่ไม่เติมสัปดาห์นี้ผมว่าไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับคือมันเก่ง ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเก่งจริงๆนะครับคือมันมาเป็น2ตัวที่โคตรเก่งสำหรับผมนะครับเป็นตัวที่โคตรเก่งเลยนะโคตรละมหาเทพนะครับ2ตัวนี้นะครับไม่รวมคาฟูนะฮะก็เอาง่ายๆว่าพรุ่งนี้สุ่มอ่ะผมจะมีสุ่ม2 ID นะครับก็จะมี ID ของพี่ชายแล้วก็ของ ID ของจานหลุยนะครับมี2 ID ซึ่งพรุ่งนี้เอาง่ายๆผมสุ่มเนี่ยคือธงชาติไหนก็ได้แม่งขอแค่เนเธอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับขอแค่เนเธอร์แลนด์ออกนะครับแค่นั้นเลยนะครับผมใครที่เก็บแต้มไว้อยู่สัปดาห์นี้ยิ้มครับยิ้มแต่ถ้าคุณเปิดได้คาฟูคุณก็เศร้าเลยทันทีนะเพราะว่าคาฟู 999 บวก 100% นะครับผมไม่ต้องไปดักนะครับไม่ต้องไปดักซื้อคาฟูตอนเข้าแรกๆไม่ต้องไปดักนะครับเพราะว่าคุณรอเล่นถ้าใครอยากได้คาฟูก็รอซื้อตอนราคา 57M นะครับอันนี้ confirm จากผมแน่นอนนะครับส่วนลูกุลิตดักได้ดักนะครับเพราะว่าเปิดราคามาตอนแรก150ล้านนะ โยนครับรอได้รอนะครับสักประมาณ 350M ราคากำลังดีนะครับผมลูกุลิตอ่ะจะสรุปให้เลยโยนครับรอสัก350น่าเล่นนะครับลูกุลิต150เปิดมาตลาดดักได้ดักคิวแรกหรือว่าถ้าใครมีเงิน 300-400M คุณดักให้ได้เยอะเลยยังไงถือไปผมว่ากำไรแน่นะครับเพราะว่า rate พวกนี้มันเปิดออกยากอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมว่ากำไรแน่นอนนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับใครที่เปิดได้ลูกกุลิตหรือว่าใครที่เข้ามาแรกๆแล้วคุณซื้อลูกกุลิตได้ 2-3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะได้กำไรประมาณ10 30M 40M นะครับอยู่ที่ความพอใจของคุณนะครับเพราะว่าราคาอาจจะขึ้นไปประมาณ200ล้านแล้วก็ ถ้าคนเปิดได้เยอะอย่างเงี้ยราคาก็จะดีดกลับลงมาอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นนะครับสำหรับตำนานนะครับผมชุดที่จะเข้ามานะ นักเตะราคาลงก็ระวังไว้ให้ดีนะครับใครที่ถือเดอะบอยอยู่นะครับเดอะบอยนะครับพวกนี้ไม่ลงแล้วแหละนะครับพวกนี้ก็สุดๆแล้วนะครับพวกนี้ก็อยู่เท่านี้แล้วนะครับ นะ ตัวที่ผมคิดว่าลงก็เดอะบอยแน่ๆนะครับแล้วก็อาจจะมีผลกระทบมา เนี่ย แต่พวกนี้มันก็ใช้ในการเอาไปแลกตัวนะครับตัว1-1เนาะอันนี้ก็อาจจะไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่นะครับแต่เดอะบอยนี่คือกระทบ 100% ครับนะครับ 100% เลยนะครับ นะ เราอย่าไปถือนะว่า กุลิตมันคือตัว111ยังไงก็ราคามาเท่านี้กุลิตคือตัวที่ทุกคนต้องมีครับต้องมีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันแน่นอนครับอย่างน้อยละ 150M แน่นอนครับลูกกุลิตนะครับก็ประมาณนี้ครับผมนะครับส่วนไอ้คาฟูที่ผมบอกเนี่ยประมาณนี้เลยครับเหมือนมัตเทอุสเลยนะครับดูขนาดมัตเทอุสสัปดาห์มัตเทอุสมีใครมัตเทอุส มุลเลอร์ซีดานคนยังเปิดเยอะขนาดนี้นะครับแล้วคุณลองคิดดูนะครับ โยนครับกับลูกกุลิต มันจะขนาดไหนนะครับขนาดตัวกากคนยังเปิดกันยับ นะแล้วตัวที่เทพขนาดนี้ลูกกุลิตแต่ก่อนต้องเติมตัวละแสนเนี่ย แล้วมันมาให้พวกคุณสุ่มหรือว่ามาให้พวกคุณขนาดนี้นะครับ สุ่มครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าการันตีแต้ม 1,600 นะจะใช้อยู่ 75,000 FIFA Point นะครับหรือว่าเปิดแพ็ค 50% นะ30 ครั้งนะครับ 30หรือ25ครั้งนี่แหละประมาณนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับของสัปดาห์ที่จะเข้านะครับส่วนการรีวิวนะครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าผมเปิดได้ก็น่าจะมีคลิปรีวิววันต่อมาเลยนะครับอยู่ที่ว่าจะได้ตัวไหนนะครับผมขอแหละขอแค่เนเธอร์แลนด์พรุ่งนี้ตัวไหนก็ได้ลูกกุลิตหรือตัวไหนก็ได้แต่ลูกกุลิตไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแม่งเก่งแต่ผมคือจะรีวิวสุดคือโยฮันคัพนะครับเพราะว่าโยฮันคัพคือผมบอกเลยว่ามันคือลูกรักที่ผมตัดสินใจขายมันยากมากณตอนนั้นนะครับก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาเป็น เปเล่นะครับเพราะว่าผมขายรอเปเล่ตอนนั้นแล้วได้เปเล่มาก็รู้สึกยังไม่เข้ามือถูกโฉลกนะครับก็มาจบที่กาก้าณปัจจุบันนะครับส่วนโยนครับมันมาแล้วเพราะฉะนั้น เจอกันแน่นะครับโยนครับลุกุลิตนะครับ 300-400M 400-500M ไม่รู้จะพอไหมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ เรื่องการขายตัวหรือคุณจะพังทีมไหมผมไม่ค่อยแนะนำถ้าคุณเอาอย่างนี้ผมแนะนำว่าฟังหูไว้หูถ้าคุณจะตัดสินใจเหมือนผมก็ได้นะครับก็คือ ก้าวแรงเลยนะครับนะหรือว่าถ้าคุณจะรอก่อนก็ได้แบบนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ตามจิตพิจารณาของทุกคนนะครับผมนะประมาณนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ คือคลิปต่อไปอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมอันไหนที่ผมเคยตอบไปแล้วผมอาจจะไม่ได้ตอบเยอะนะครับแต่ว่าอันไหนที่ผมยังไม่เคยตอบผมตอบแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใน stream นะครับพรุ่งนี้ YouTube อาจจะได้เห็นผม stream นะครับประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับผมแล้วเจอกัน